สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลดาวโจนส์เราเมื่อคืนนะครับ ก็หลุดออกนอกโลกเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้นำแนวทางมาเสี่ยงโชคกันนะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับ เราจะต้องสอยดาวให้ตกให้ได้นะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ เลขเด่นนะครับ ขอตามสี่นะครับ และหกนะครับ เจาะสองตัวนะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่สาม สี่สี่ ทุกท่านเห็นกันชัดเจนนะครับ ถ้าภาพเคลื่อนไหวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าใช้มือข้างหนึ่งจับนะครับ อีกข้างหนึ่งเขียน หกศูนย์นะครับ หกแปด หกสี่ หกสาม หกหก และเลขสามตัวนะครับ วางให้สามชุดนะครับ สามหกศูนย์ สองสี่แปด แปดสี่ศูนย์นะครับ ดาวโจนส์นะครับ ฟันให้สี่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันเจาะสองตัวให้นะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด แล้วก็หกศูนย์นะครับ ผลหุ้นสามรัฐเมื่อคืนนะครับก็ เข้าเลขฟัน หนึ่งแล้วก็ตัวเจาะหนึ่งนะครับ เรามาดูผล เยอรมันก่อนนะครับบนออกแปดสามหนึ่งนะครับ ล่างสองเจ็ดนะครับ ก็เข้าเลขฟันเจ็ดนะครับ รัสเซียนะครับ ผลออกสี่แปดสามนะครับ เลขล่างห้าสองนะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ อังกฤษนะครับ บนออกสองเก้าสี่นะครับ ล่างแปดสองนะครับก็ เข้าตัวเจาะสองแปดนะครับ แนวทางงวดสามรัฐนะครับ คืนหกตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ เยอรมันนะครับ เอา ขอวางเลขเด่นให้นะครับ เจ็ดกับสองนะครับ ฟันเจาะสองตัวนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า และสองแปดนะครับ เลขสามตัวสามชุดนะครับ ผมให้เป็นเก้า สองห้า ศูนย์ เจ็ดสาม ศูนย์ เจ็ดห้านะครับ เยอรมันฟันเจ็ดให้นะครับ แต่วิ่งใส่รูดนะครับ ฟันเจาะสองตัวนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า สองห้านะครับ มาดู หุ้นรัสเซียกันบ้างนะครับ เลขเด่นนะครับ ห้ากับหนึ่งนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ สี่ หนึ่งเจ็ด สี่ ห้าสอง สี่ ห้าเจ็ดนะครับ ฟันห้าให้นะครับ สายวิ่งสายรูด สองตัวนะครับ ฟันห้าสอง ห้าเจ็ด และหนึ่งเจ็ดนะครับ อังกฤษนะครับ ขอวางให้สองกับหกนะครับ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกสี่ เลขสามตัวนะครับ เก้า สองหก เก้าสองเก้า และสองหกเจ็ดนะครับ ฟันสองให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันสองตัวนะครับสองหก สองเก้านะครับ และหกเจ็ดนะครับ แอดก็ขออวยชัยให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ